สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนดูว่าแฟนของเราเคยคบกับใครมาก่อน ซึ่งมีวิธีดูง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook ตอนนี้จะเป็นเฟซของเราเนาะ ให้เราออกจากระบบเฟซของเราแล้วเข้า แล้วก็เข้าไปที่เฟซของแฟนนะคะ กดออกจากระบบได้เลย จากนั้นก็เข้าไปที่เฟซของแฟนเลยค่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาที่เฟซแฟนแล้ว ให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเลื่อนขึ้นและไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นพอกดมาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้ว ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่าการตั้งค่า จากนั้นกดเลื่อนขึ้นค่ะ หาคำว่าบันทึกกิจกรรม อ่า พอทุกคนเจอคำว่าบันทึกกิจกรรมเรียบร้อยนะ ให้ท่านผู้ชมกดแตะไปที่คำว่าบันทึกกิจกรรม กดไปที่บันทึกกิจกรรม จากนั้นนะคะทุกคนมันจะโชว์หน้าตาแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนเลื่อนบริเวณนี้ อ่า เลื่อนบริเวณนี้นะคะ จะมีประวัติการค้นหาการถูกใจความรู้สึกโพสต์ในกลุ่ม อ่า ไม่เป็นไรเรามาดูที่ พอเราเลื่อนบริเวณแล้วนี่มันไม่เจอนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปที่คำว่าข้อมูลโปรไฟล์ ไปที่คำว่าข้อมูลโปรไฟล์ให้ทุกคนกดไปค่ะ ทีนี้จะมีคำว่าความสัมพันธ์ จะมีคำว่าความสัมพันธ์ให้ทุกคนกดแตะเข้าไป เนี่ย ก็จะโชว์เลยนะคะว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเขาคบกับใครขึ้นสถานะกับใครบ้าง แล้วก็ลองเลื่อนหาดูนะทุกคน สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบ ได้ขึ้นสถานะว่าโสด ยี่สิบแปด มกราคมก็สถานะว่าโสด อ่ะ โสด คบหาแบบอาศัยอยู่ร่วมกันใน สองพันสิบเจ็ด กับใครล่ะทุกคน เราลองแตะไปที่จุดวงกลมสามจุดดูสิ ดูได้ไหม ดูไม่ได้ สงสัยไม่ได้ขึ้น เป็นอัปเดต อ่า อันนี้ก็อัปเดตคำว่าโสดหมดแล้ว อ่า นี่นะคะ ถ้ามันขึ้นว่าคบกับใคร มันจะขึ้นชื่อเฟซคนนั้นเลยค่ะ อย่างวันที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบ มันขึ้นว่าคบหากับ อ่า คบหากับ N U M R A I W I N นะคะ คบหากับคนนี้ คบหากับเฟซนี้ และพอมาที่ สี่ เมษายน เอาอีกขึ้นคำว่าโสด อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คบหากับเฟซคนนี้ คนนี้ เขาก็จะขึ้นรายชื่อให้เราทราบเลยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นวิธีการดูว่าแฟนของเราเคยคบกับใครมาก่อน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ